สวัสดีค่ะ มาพบกับแอนดี้อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีไอเทมดีๆนะคะ มาแนะนำในช่วงของสงกรานต์แบบนี้นะคะ กับนี่เลยนะคะ แป้ง BB Sunblock นะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Beauskin Thailand นี่เลยนะคะ จะช่วยในเรื่องของการปกปิดริ้วรอยนะคะ หรือว่าจะเป็นจุดด่างดำต่างๆนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าของเราเนี่ยเรียบเนียนอยู่ตลอดเวลาควบคุมความมันได้ด้วยนะคะ เหมาะสำหรับช่วงสงกรานต์แบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญมี SPF 50 ด้วยนะคะ จะให้หน้าฉ่ำว้าว ต้อนรับวันสงกรานต์เลยล่ะ ไม่ต้องไปกลัวอีกแล้วนะคะ ว่าโดนน้ำแล้วเนี่ยจะอุ๊ยกลัวว่าหน้าจะสดหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนี่เลย เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะว่าด้านไหนเป็นแบบนี้นะใช้งานง่ายมากๆเลยก็แค่แปะแปะแปะนะคะ แล้วก็เตรียมตัวไปเล่นน้ำได้เลยจ้า เป็นไอเทมเลิศๆนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่หาซื้อนะคะ อย่าลืมนี่เลย ดูสติกเกอร์ให้ดีๆนะคะ ข้างกล่องจะต้องมีสติกเกอร์ระวังของลอกเลียนแบบกันด้วยนะจ๊ะสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะได้แป้งกันน้ำไอเทมเลิศๆนะคะ ป้องกันควบคุมความมันปกปิดริ้วรอยต่างๆ จุดด่างดำต่างๆ แนะนำเป็นในส่วนของ BB Sunblock ตัวนี้นะคะ จากแบรนด์ Beauskin Thailand นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย